ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากท่อ ภายใต้การบริหารงานโดย นางเอื้องทิพย์แสงรุ่งเรือง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากท่อ
สรุปผลการปฏิบัติงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากท่อ ประจำเดือนเมษายน 2568
การเรียนรู้ตลอดชีวิต
วันที่ 2 เมษายน 2568 เข้าร่วมโครงการรักการอ่านสืบสานมรดกไทยเทิดไท้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองราชบุรี
วันที่ 11 เมษายน 2568 มอบตะกร้าหนังสือและน้ำดื่มช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ 7 วันอันตราย ณ จุดตรวจบริการประชาชนให้บริการหนังสือแก่เจ้าหน้าที่และประชาชน ตำบลปากท่อ อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี วันที่ 23 เมษายน 2568 จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อให้ความรู้และสามารถนำความรู้ไปสร้างอาชีพในพื้นที่ตำบลปากท่อ โดยมีกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมพวงกุญแจจากลวดกำมะหยี่ 2. กิจกรรมฟักทองการบูร วันที่ 28 เมษายน 2568 จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและห้องสมุดเคลื่อนที่ร่วมกับสสปชตขับเคลื่อนหมู่บ้านรณรงค์ไม่ขายเสียง ให้กับประชาชนทั่วไปในพื้นที่ตำบลหนองกระทุ่ม ณ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองกระทุ่มหมู่ 2 ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี วันที่ 29 เมษายน 2568 จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและห้องสมุดเคลื่อนที่ ร่วมกับสสปชตขับเคลื่อนหมู่บ้านรณรงค์ไม่ขายเสียง ให้กับประชาชนทั่วไปในพื้นที่ตำบลวันดาว ณ อาคารอเนกประสงค์หมู่ 3 ตำบลวันดาว อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี วันที่ 30 เมษายน 2568 จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและห้องสมุดเคลื่อนที่ ร่วมกับสสปชตขับเคลื่อนหมู่บ้านรณรงค์ไม่ขายเสียง ให้กับประชาชนทั่วไปในพื้นที่ตำบลยางหัก ณ อาคารอเนกประสงค์หมู่ 4 ตำบลยางหัก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี
การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ
วันที่ 1 ถึง 30 เมษายน 2568 ครูสกรลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568
วันที่ 8 เมษายน 2568 เข้าร่วมประชุมปฏิบัติการตรวจไขว้ผลการเรียนเฉลี่ย GPAX ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ณ ห้องประชุมชิดชิดชูตระกูล สำนักงานสกรประจำจังหวัดราชบุรี งานนโยบายเร่งด่วน วันที่ 2 เมษายน 2568 นางเอื้องทิพย์แสงรุ่งเรืองผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอปากท่อ เข้าร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครั้งที่ 3 2568 ผ่านระบบ Zoom Cloud Meetings ณ ห้องประชุมชิดชิดชูตระกูล สำนักงานสกรประจำจังหวัดราชบุรี วันที่ 18 เมษายน 2568 บุคลากรสกรระดับอำเภอปากท่อ เข้ารับการประเมินพนักงานราชการเพื่อพัฒนางาน ประกอบการพิจารณาการต่อสัญญาจ้างและเลื่อนค่าตอบแทนครั้งที่ 1 ปีงบประมาณ 2568 ณ สกรระดับอำเภอปากท่อ วันที่ 23 เมษายน 2568 บุคลากรสกรระดับอำเภอปากท่อ เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี วันที่ 28-30 เมษายน 2568 บุคลากรสกรระดับอำเภอปากท่อ เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน และการนำมาตรฐานการศึกษาตามที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศกำหนดไปใช้ในการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มเป้าหมายพื้นที่ภาคกลางและตะวันออก ณ โรงแรมบางกอกพาเหรด กรุงเทพมหานคร โครงการพัฒนาบุคลากร วันที่ 3 เมษายน 2568 บุคลากรสกรระดับอำเภอปากท่อ เข้าร่วมประชุมปฏิบัติการวิเคราะห์สภาวะการการศึกษาในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างของสำนักงานศึกษาธิการภาค 3 และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดในเขตพื้นที่ครั้งที่ 2 จังหวัดราชบุรี วันที่ 9 เมษายน 2568 นางเอื้องทิพย์แสงรุ่งเรืองผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอปากท่อพร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมประชุมสรุปผลการดำเนินงานการส่งเสริมการเรียนรู้ของสถานศึกษาในสังกัดไตรมาส 1-2 ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องประชุมชิดชิดชูตระกูลสำนักงานสกรประจำจังหวัดราชบุรี วันที่ 9 เมษายน 2568 บุคลากรสกรระดับอำเภอปากท่อ เข้าร่วมกิจกรรมประกวดการพัฒนาสื่อสร้างสรรค์และนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม ระดับพื้นที่ประเภทบอร์ดเกมภายใต้ Climate Change ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา กาญจนบุรี งานภาคีเครือข่าย วันที่ 10 เมษายน 2568 นางเอื้องทิพย์แสงรุ่งเรืองผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอปากท่อ เข้าร่วมประชุมงานวันมะม่วงและของดีอำเภอปากท่อครั้งที่ 26 ประจำปี 2568 วันที่ 10 เมษายน 2568 บุคลากรสกรระดับอำเภอปากท่อ เข้าร่วมโครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต. การประชุมขับเคลื่อนการเสริมสร้างพลเมืองคุณภาพ วันที่ 23 เมษายน 2568 นางเอื้องทิพย์แสงรุ่งเรืองผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอปากท่อพร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมงานประจำปีหลวงพ่อแดงทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารและพิธีรดน้ำดำหัว วันที่ 26 เมษายน 2568 นางเอื้องทิพย์แสงรุ่งเรืองผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอปากท่อพร้อมด้วยบุคลากร ร่วมพิธีเปิดงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยทรงดำประจำปี 2568 ณ โรงเรียนบ้านหนองวัวดำหมู่ที่ 11 ตำบลทุ่งหลวง วันที่ 28 เมษายน 2568 นางเอื้องทิพย์แสงรุ่งเรืองผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอปากท่อพร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ ณ วัดป่าพุหวายหมู่ที่ 14 ตำบลยางหัก วันที่ 28-29 เมษายน 2568 นางเอื้องทิพย์แสงรุ่งเรืองผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอปากท่อร่วมกับบุคลากร จัดกิจกรรมขับเคลื่อนรณรงค์หมู่บ้านไม่ขายเสียง ในพื้นที่ตำบลหนองกระทุ่มและตำบลวันดาว วันที่ 29 เมษายน 2568 นางเอื้องทิพย์แสงรุ่งเรืองผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอปากท่อ ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการตัดสินการประกวดร้องเพลงศึกวันดวลเพลง พร้อมด้วยบุคลากรปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการนับดอกไม้การประกวดร้องเพลง ณ ที่ว่าการอำเภอปากท่อ